ลิซ่าร่วมงานกับเกม Fortnite เกมคอนโซลสุดโหดมันฮาและเป็นเกม Battle Royale ที่สู้กันจนเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียว ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของโลก และมีรายงานว่าได้รายได้สูงถึง 5.8 พันล้านดอลลาร์ต่อปี หรือราวๆเกือบ 190,000 ล้านบาท และทำไมถึงจ้างลิซ่านี่ไม่ใช่การร่วมงานแบบปกติ คลิปนี้มีคำตอบครับ Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ 139 บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD จาก SF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก 4K เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินคักฟินแน่ปานมาเล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็ยังได้ ประวัติไม่มีการหาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง ARAI CHANAL นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น 50,000 บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนใจจริลิทุกคนครับ ผมนาย Channel หลังจากที่ลิซ่านั้นออกมาจาก YG เธอนั้นก็จับมือร่วมงานกันกับ Sony เข้ามาเป็นครอบครัว RCA Record เพื่อผลิตผลงานเพลงของตัวเอง และหลังจากนั้นก็ร่วมงานกับ Sony อีกครั้งในการโปรโมท PlayStation ในฐานะ Global Brand Ambassador คนแรกของ PlayStation จริงๆ แล้วศิลปินก่อนหน้านั้นที่เคยร่วมงานกับ PlayStation จะเป็นงาน collab รวมถึงงานแคมเปญเท่านั้น แต่ลิซ่าน่าจะทำตลาดให้กับ Sony ในพื้นที่ของ PlayStation ที่มีสาขาอยู่เพื่อกระตุ้นยอด Pre-order นี่เป็นการทำตลาดของ Sony กับลิซ่าที่เป็นการทุ่มงบแบบหว่านปุ๋ยวันนี้เก็บเกี่ยววันหน้า นั่นก็คือในช่วงหนึ่งราวๆปี 2020 ที่ผ่านมาลิซ่านั้นเคยมีภาพและก็วิดีโอที่เธอนั้นเล่นเกมคอนโซลจากค่าย Nintendo โดยเฉพาะเกม Animal Crossing ที่ติดงอมแงมจนแฟนๆนั้นต้องไปโหลดมาเล่นตาม กลายเป็นสิ่งที่แฟนๆนั้นพูดถึง แล้วก็เกิดกระแสในหมู่ของแฟนคลับ รวมถึงคนที่ติดตามเธอเป็นจำนวนมาก และไม่ใช่ลิซ่าคนเดียวเท่านั้น แต่ใน blackpink เองก็ได้รับเครื่อง Nintendo Switch ครบทุกคนจากภาพนี้ ซึ่งผมคิดว่านี่อาจจะเป็นการรับมาเพื่อโปรโมทเพราะว่ามีอยู่ใน Blackpink House ด้วยจีซูกับลิซ่านี่เล่นกันช่ำเลย ทั้งนี้ก็รวมไปถึงโซมีด้วยนะครับ ในรายการ I am Somi ก็เลยเป็นภาพจำไกลๆว่าลิซ่านั้นชอบเล่น Nintendo Switch
귀엽지? 귀엽네. 내 거.
โดยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่า Sony เองก็อยากจะลบภาพจำที่ลิซ่านั้นเคยเล่น Nintendo ออกไปให้หมดเลย เพราะทั้ง Sony และก็ Nintendo เองนะครับ สมัยอดีตคือคู่ค้า แต่ปัจจุบันนั้นแตกหักกลายเป็นคู่แข่งทางธุรกิจตลอดไป เรื่องนี้นะครับต้องย้อนกลับไปช่วงหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยนะครับแผ่น CD เนี่ยกำลังรุ่งเรืองเลย Nintendo และก็ Sony 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นก็จับมือร่วมกันพัฒนา เพื่อผลิตเกมคอนโซลออกมาแบบไฮบริดที่เล่นได้ทั้งตลับเกม แล้วก็ใช้แผ่น CD ภายใต้ชื่อ Nintendo PlayStation แต่จู่ๆนะครับในปี 1991 Nintendo เองเกิดไม่ไปต่อกับ Sony ก็เลยไปจับมือกับ Philips แทน อ้าวพอไปจับมือกับ Philips นะครับก็ผลิตเครื่องเกมใช้แผ่นซีดีโดยใช้ชื่อ Product นี้ออกมาว่า Philips CDI วางจำหน่ายวันที่ 3 ธันวาคมปี 1991 ทีแรกก็คิดว่าจะไปได้ดี สุดท้ายคือแป๊กขั้นสุดครับ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในด้านลบนั้นเยอะมาก ไม่ user friendly เลย แต่ในความแป๊กในครั้งนี้นะครับ ตัว Nintendo เองก็ไม่ได้ล่มจมนะครับ เพราะว่าเขาผลิตเกมเอง แล้วก็มีเกมบอยด้วย รวมถึง Famicom และก็ Nintendo อยู่ ส่วน Sony เองนะครับที่เหลือคนเดียวเดียวๆเขาไม่เอาแล้วอะเอาตรงๆ ก็คงจะแค้นแหละ แต่ถ้าว่าตัวเองนั้นมีโน้ตฮาวอยู่ ก็เลยคิดค้นแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองแล้วกัน ผลิตเครื่องเกมคอนโซลออกมา โดยใช้ชื่อว่า playstation วางจำหน่ายในวันที่ 3 ธันวาคมปี 1994 วันเดียวกันไปเลย วันเดียวกับ Nintendo ที่ปล่อย Philips CDI ออกมาเลย คือจะย้ำแค้นน่ะว่าเธอเอาฉันก่อนนะ <laughs> สรุปก็คือการ launch ของ PlayStation ออกมาเนี่ยครับ โอ้โห ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง มาจนถึงปัจจุบัน และหลังจากนั้นมาตัว Nintendo ก็ผลิตเกมบอยออกมา รวมไปถึง Nintendo Switch ก็ปล่อยออกมาตุ้มตามตุ้มตามขายดีทั้ง PlayStation และก็ Nintendo Switch และถึงแม้ว่า Nintendo Switch นะครับเนี่ยจะมาแรง แต่ว่า PlayStation เองก็ยังเป็นจ่าฝูงคอนโซลเกมอยู่ โดยในปี 2025 PlayStation ครองตลาดคอนโซลทั่วโลกกว่า 45%และก็ Nintendo เองครองตลาดอยู่ที่ 27%เกือบครึ่งต่อครึ่งเลย และการเข้ามาของลิซ่าใน PlayStation นั้น มันไม่ใช่แค่จะลบภาพจำของ Nintendo Switch จากอดีตนั้นออกไปเท่านั้น แต่ว่ามันจะเป็นการสร้างภาพจำใหม่ เหมือนกับว่าเอ้ย มันมีอะไรที่ดีกว่า Nintendo Switch นั่นก็คือ PlayStation มีลิซ่ามี PlayStation แบบนั้นเลย มันเป็นการตลาดที่แบบว่าแข่งขันกันจริง ๆ ในเชิงธุรกิจ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเหมือนภาพจำกับเซลีนที่เห็นลิซ่าเห็นเซลีนแบบนั้นเลย และนี่คือยุคการตลาดของ Sony นะครับที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์แบบพรีเมียมเวอร์วังมาก luxu พรีเมียมแบบเวอร์วังจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เราเห็นโปรโมทนะครับลิซ่าในจอ controller มันจะมีความ luxu มีความพิเศษอยู่ในนั้น ดังที่เราเคยเห็นในวิดีโอโปรโมทของลิซ่านะครับที่เลือกจอย controller PS5 รุ่น DualSense Chroma Pearl ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษก็คือแบบแหมลิซ่าเนี่ยจะมาแบบธรรมดาธรรมดาได้ไงเธอแล้วจะต้อง limited เลย รุ่นพิเศษไปเลย เพื่อยกความพรีเมียมให้กับแบรนด์เข้าไปอีก
Blue or Chroma Pearl?
Chroma Pearl.
และนอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวเกมของ PlayStation เองก็มีความ production ยิ่งใหญ่อลังการสมจริงอยู่แล้วนะครับ เป็นในรูปแบบของ Cinematic เล่นอารมณ์กับคนดู และนี่คือจุดแข็งจุดหนึ่งของ PlayStation และเท่านั้นยังไม่พอ Sony เองนะครับ ก็ยังผนึกกำลัง collab ข้ามแบรนด์แบบว่า cross branding กับแบรนด์อื่นๆ เพื่อดึงกระแสจากฐานแฟนคลับแบรนด์ต่างๆ เข้ามารวมไปถึงร่วมงานกับ influ ระดับโลกที่มีกระแสแรงๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Squid Game Demon Hunter รวมไปถึงลิซ่าที่เพิ่งประกาศ Global Brand Ambassador ไปล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2025 ที่ผ่านมาก็คือเสิร์ฟเลยหลังประกาศปุ๊บ เสิร์ฟแคมเปญใหญ่ให้เลยเป็นสปอนเซอร์เพลง F Up the World ในเวอร์ชัน Vixi โอ้สูเลิศคัก มีซีนลิซ่านั้นกดเกมเด่นหลาแบบหัวเราะเฮ้อๆอยู่ผู้เดียวแบบป้าสูคือ PlayStation นะครับ คิดการตลาดมาแล้วว่าเห็นลิซ่าจะต้องเห็น PlayStation เอา ยังไงก็ต้องลบ Nintendo Switch ออกไปให้ได้ คุณจะดูลิซ่าเล่น Nintendo Switch เนี่ยคุณต้องไปหาจากวิดีโอเก่าๆนะ แต่ถ้าคุณตามลิซ่าปัจจุบันเนี่ยคุณจะเห็น PlayStation กันนี่คือการตลาดแบบ delete และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังใช้เพลง Lifestyle จากอัลบั้ม Alter Ego ของลิซ่าเนี่ยลงในวิดีโอโปรโมท Lisa X PlayStation เองคือคูณ 2 คูณ 3 เข้าไปเลย ทีแรกผมคิดว่ามันน่าจะสุดแล้วนะครับ เพราะว่า Sony เนี่ยก็เล่นใหญ่อลังการเปิดแคมเปญเนี้ยโอ้โห สุดๆ มีในรอบ premiere เปิดตัวอัลบั้ม Alter Ego ด้วย YouTube แล้วก็ PlayStation ก็ช่วยกันจับมือกัน 2 คนเนี่ยนะครับเป็นสปอนเซอร์จับมือ Cross Business Collaborations and Synergy เป็นการจับมือกันในภาคของธุรกิจร่วมกัน ตอนนั้นนะครับมีการจัดงาน premiere เปิดตัวเป็น YouTube Music Night and PlayStation Present Lisa มีการนำแฟนๆเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเปิดตัวอัลบั้มใหม่อย่างใกล้ชิด ก็เรียกว่า PlayStation ได้ใจแฟนๆของลิซ่าไปเต็มๆ หลายคนอาจจะคิดว่า PlayStation นั้นอยากขายสินค้าอย่าง PlayStation เป็นหลักใช่ไหมครับ จากที่ผมหาข้อมูลมานะครับคำตอบไม่ใช่ทั้งหมด การเข้ามาของ PlayStation นั้นมันเป็นการตลาดที่คล้ายๆกับ Dentiste ที่ต้องการเปิดตลาดฐานแฟนคลับในหลากหลายเจเนอเรชันของลิซ่าที่ขึ้นชื่อเรื่องโซเอาอยู่แล้ว ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่วัยรุ่นอย่างเดียว โดยการเข้ามาของลิซ่ากับ Sony ในครั้งนี้นะครับจะทำให้รับรู้ว่า PlayStation นั้นไม่ได้มีเครื่องเล่นแค่เกมคอนโซลเพียงอย่างเดียว แต่ในวิดีโอเนี่ยยังมีการโปรโมท 4 เกม ให้รู้ว่าเราก็ไม่ได้มีเกมแพ้อะไรกับ Nintendo เลยนะ เรามีเกม PlayStation ที่แบบว่าฮิตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Astro Bot Helldivers Marathon ซึ่ง 3 เกมนี้นะครับเป็นเกมของ Sony Interactive Entertainment เอง แล้วก็มีเกม Tekken 8 เป็นของ Bandai Namco Entertainment ซึ่ง Sony ถือหุ้นอยู่ 2.5% และในการที่ลิซ่าเข้ามานั้นเป็นหน้าเป็นตาให้กับ PlayStation มันไม่ได้ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับ PlayStation เพียงอย่างเดียว แต่เข้ามาส่งเสริมในด้านของเกมที่อยู่ในคอนโซลนี้ด้วย นี่จะถือว่าเป็นการตลาดแบบเตะตัดขาคู่แข่งด้วยกลยุทธ์ที่ให้คนดังโฆษณา ซึ่งเป็นเทรนด์การโฆษณาในปัจจุบัน โดยข้อมูลจาก YouGov เองนะครับระบุว่ากว่า 34%ของผู้ชมกลุ่ม Gen Z เชื่อใจและก็เชื่อถือคนดัง หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ในโฆษณานั้นๆมากกว่า คือฉันคิดอะไรไม่ออกอ่ะอินฟูใช้ฉันก็ใช้อ่ะอารมณ์ประมาณเนี้ยอินฟูโหลดฉันก็โหลดอินฟูมีฉันก็มีฉันคิดว่าเขานั้นเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาให้ชีวิตแล้วฉันก็ต้องเลือกตามเขาสิฉันก็อยากมีชีวิตดีๆแบบเขาแล้วลิซ่าเองนะครับมีผู้ติดตามบนอินสตาแกรมกว่า 107 ล้าน follower ป๊อดสูงแล้วก็มี engagement สูงถึง 3.8%และมันไม่ใช่แค่ engage ในบ้านแฟนคลับนะครับคุณผู้ชมครับแต่เป็น engage ระดับโลกแบบเปิดโหมดสาธารณะกันเลยทีเดียวลิซ่านะครับถือว่าเป็นศิลปินเคป๊อปที่สร้าง Impact Value MIV สูงที่สุดในโลกในหลาย ๆ งานที่ผ่านมา และก็หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาด้วยนะครับอย่างเช่นงาน Paris Fashion Week ของ Celine เธอนั้นสร้าง EMV ได้เกือบ 30 ล้านเหรียญและก็สร้าง Engagement ให้กับ Celine 12%คิดเป็น 40 ของ EMV โดยรวมทั้งซีซั่นนี้เลยทำให้ Paris Fashion Week Menswear 2023 จาก Celine ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในการกวาด EMV หรือว่า Earn Media Value ไปถึง 43 ล้านเหรียญนำห่างแบรนด์ที่ 2 อย่าง Louis Vuitton ที่ได้ EMV 17.6 ล้านเหรียญแบบทิ้งกันเป็นทุ่ง นี่คือพลังของเธอ ฉะนั้นอย่าแปลกใจที่ลิซ่านั้นจะถูกเชิญโดยตรงจาก Victoria's Secret ให้ขึ้นโชว์คนแรกในฐานะศิลปินเดี่ยว K-POP ทั้งที่แบรนด์นี้เองนะครับไม่เคยแหลก K-POP มาก่อนเลย ตั้งแต่เริ่มเปิดแฟชั่นมาตั้งแต่ปี 1995 คือไม่ได้ขึ้นไปง่ายๆเด้อเวที Victoria's Secret เนี่ยแต่เฮลิซ่าปุ๊บโอ้โหลิซ่าได้ว่ะพอลิซ่าไปปีแรกปุ๊บโอ้โหกระแสดีปีที่ 2 มี K-POP ขึ้นตามต่อไปเลย นี่ไม่ใช่เส้น และก็ไม่ใช่บารมีของคนอื่น แต่ว่าคือความสามารถล้วนๆ
Put it on a calendar.
และนอกจากนี้แล้วนะครับพลัง engage ของเธอมันเปรียบเสมือนกับใบปริญญาที่จับต้องไม่ได้ ขนาด Sony PlayStation นะครับที่ดังอยู่แล้ว และยอดขายนำโด่งในเกมคอนโซลเนี่ยไม่เคยจ้าง GBA มาก่อนเหมือนกับเซรีนเลย เต็มที่ก็แค่collab และก็เชิญลงในแคมเปญก็ยังต้องจ้างลิซ่านั้นขึ้นไปเป็น Global Brand Ambassador เพื่อทำการตลาดแบบทั่วโลก เป็นการหว่านพืชหวังผลในอนาคตจริง ๆ และผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทางที่ดีและก็ทางที่บวกมากๆ ไม่อย่างนั้น Epic Game นะครับคงไม่กระโดดลงมาเล่นด้วยอย่างแน่นอน เพราะหลังจากที่ PlayStation นะครับร่วมงานกับลิซ่าอย่างเป็นทางการมาร่วม 5 เดือนล่าสุดก็เสิร์ฟเกมดังระดับท็อป สายเอาตัวรอดอย่าง Fortnite ให้แฟนๆนั้นได้เฮกันอีกครั้ง Fortnite นะครับเปิดตัวในครั้งแรกเมื่อปี 2017 แล้วก็ดังเป็นพลุแตกจากโหมด Battle Royale ฮิตมากในหมู่เด็กๆ และก็วัยรุ่นสายฮาด้วยความที่เป็นเกมที่มีความคล้ายคลึงกับ PUBG แต่ก็จะฮากว่าภาพสวยกว่ามีการ built-in ฐานเถิน 4 5 6 7 8 สีสันสดใส แล้วก็มีโหมดต่างๆ ให้เล่นไม่ได้มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่าย มันจึงฮิตติดตลาดในหมู่ของวัยรุ่นไปจนถึงฟันน้ำนมได้อย่างรวดเร็ว และตัวเกมนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในโลกของคอนโซล จนมีผู้ลงทะเบียนกว่า 650 ล้านคนทั่วโลก กลายเป็นเกม Battle Royale ที่มีผู้ลงทะเบียนสูงที่สุดในโลก ฮิตมากในอเมริกาและก็ยุโรปรวมถึงเอเชียด้วย จากสัดส่วนที่คุณผู้ชมนั้นได้เห็นบนหน้าจอในขณะนี้เกม Fortnite นะครับมีผู้เล่นออนไลน์พร้อมกันเคยสูงสุดอยู่ที่ 14 ล้านคน ในช่วงคอนเสิร์ต Remix The Finale Concert ส่วนเวลาปกติเนี่ยในวันธรรมดาเนี่ยมีคนออนไลน์พร้อมกันใน 3 ล้านคนอยู่ 2 ล้านกว่า 3 ล้านอยู่ประมาณนี้เลย และด้วยความสำเร็จของเกมจึงมีการ collab เพื่อขยายฐานแฟนคลับเกม ด้วยการ collab กับศิลปินดังๆ ชั้นนำที่มีกระแสในช่วงนั้นๆไม่ว่าจะเป็น Squid Game ที่ดังมาแล้วทั่วโลก F วง F1 ก็มีหมดจับยัดลงไปในคอนโซลเรียบร้อย และนอกจากนี้แล้วตัวของ Fortnite เองก็จัดเทศกาลเป็น festival ขึ้นมา มีศิลปินดังๆ ตบเท้าจอยเข้าไปเป็น headliner ใน Fortnite Festival กันเรื่อยมานะครับตลอด 12 ซีซั่น โดยใน Fortnite Festival เองนะครับก็จะมี 3 เวทีต่างแนว โดยเวทีหลักเนี่ยก็จะเป็น Main Stage ให้คนดูเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกสนาน Battle Stage กัน ผ่านตัวมัมตัวแดนในแต่ละปีที่เข้ามาเป็น headliner ให้กับเกม ไล่มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยเป็น The Weeknd ซีซั่น2นี่ Lady Gaga Karol G Snoop Dogg Sabrina Carpenter Bruno Mars และซีซั่นล่าสุดก็คือซีซั่น 2 ลิซ่าและลิซ่ามโนบาลขึ้นเป็น headliner นั่นเองครับ
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star.
คือแต่ละคนในสุดมากสุดฉันเจอศูนย์กลางจักรวาลแห่งใหม่แจ้งนาซาได้ที่ไหนบ้างเอ่ย <laughs> คนแรกนี่คือผู้เขียนประวัติศาสตร์จริงๆ ใครจะบอกว่าเกมนี้อ่อมลงไปในโปรโมทแค่ในเกมก็ช่างเขา เพราะเกมนี้นะครับเป็นเกม Battle Royale ที่รายได้ปีหนึ่งเนี่ยเหยียบ 200,000 ล้านบาท มันไม่ธรรมดานะครับพอๆกับ Victoria's Secret ใครจะบอกว่าไม่ดังก็ช่างนะครับบ่ต้องไปเงือดบ่ต้องไปสนใจมันปล่อยมันไปโหลดให้มันว่าผู้เดียวอยู่ในป่าพูนเรามาต่อเกมของเราดีกว่า <laughs> จากข้อมูลล่าสุดนะครับของ Play Counter นะครับเราจะเห็นว่าเกม Fortnite นั้นมีผู้เล่นส่วนใหญ่มาจาก Android Windows แล้วก็เครื่องเล่นเกมอื่นๆ ก็คือตัวเกมเองรองรับหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น PC มือถือ แท็บเล็ต และก็เกมคอนโซล คือรองรับหมด แต่ทว่าไม่มีอยู่ใน iOS หลายคนสงสัยว่าเอ้า แล้วฉันจะโหลดยังไง อันนี้มีประเด็นเกิดขึ้นให้เราจะเล่าให้ฟัง Fortnite นะครับเคยทะเลาะกับ Apple ในปี 2020 เหตุเกิดขึ้นจากว่า Epic Game เนี่ยบริษัทผู้พัฒนาและก็เป็นเจ้าของของ Fortnite ละเมิดข้อตกลงกับ Apple โดยการนำระบบการชำระเงินของตัวเองเนี่ยมาใช้ในเกม เพื่อเลี่ยงค่าธรรมเนียม 30% ที่ Apple นั้นตั้งขึ้น เพราะปกติแล้วนะครับ Apple นั้นจะเป็นตัวกลางในการตัดยอดเงินต่างๆ ตัวของเกมเองไม่สามารถกระทำได้ จะต้องตัดผ่าน Apple เท่านั้น คือฉันจะต้องกินค่าคอมมิชชั่นนี้ไปอะค่าธรรมเนียมเนี้ยนั่นส่งผลให้ Apple นั้นไม่พอใจ โกรธโกรธแล้วก็งอน Fortnite มาก Apple ลบ Fortnite ออกจาก Play Store เลย มันก็ต้องมีการเชือดไก่ให้ลิงดูกันแล้วว่าหลังจากที่ Fortnite นะครับโดนลบเกมออกไปจาก Apple Store ก็ออกมายื่นฟ้อง Apple ว่าสิ่งที่ Apple ทำอยู่เนี่ยมันเป็นการผูกขาดทางการตลาด ก็คืออารมณ์ประมาณว่าฉันก็มีระบบจัดการเงินของฉัน คุณก็มีระบบการจ่ายเงินของคุณ คุณก็ตัดของคุณไปสิฉันก็ตัดของฉันไปมันไม่ได้เกี่ยวกันนี่ แต่ประเด็นก็คือตัดผ่านเว็บ Fortnite ถูกกว่าตัดผ่าน App Store เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมบวกเข้าไป เงินมันก็หายเยอะอะเนาะเขาจะถอดออกก็ไม่แปลกแหละ หลังจากที่ Fortnite นะครับยื่นฟ้อง Apple ไป Apple ก็ออกมาพูดว่าที่ Fortnite ฟ้องเราเนี่ยเพราะว่าเกมของคุณในกระแสตกหรือเปล่า อย่างในปี 2020 ที่ผ่านมาในกระแส Fortnite เองก็ลดลงเกือบ 70%ก็เลยมาฟ้องเราสร้างเอากระแสใช่ไหมเนี่ย ส่วน Fortnite เองนะครับพอเห็น Apple พูดอย่างเงี้ยแหมควันออกหูเลย ปล่อยเอกสารสู้เลยเป็น fact ออกมาเลยเขาบอกว่าอะไรมาตกก่อนอะไรมาตกก่อน กระแสมันไม่ได้ตกเลยเพิ่มขึ้น 39% ด้วยซ้ำไปเนี่ยดูสิเนี่ยเวลาจะกล่าวหาเขาเนี่ยอย่าไปเอาข้อมูลใน Google มากล่าวหากันดีวะ บอกว่าถ้าจะแหมเล่นกันสักทีเนี่ยอย่าไปหาข้อมูลใน Google แล้วก็มาฉะกันซิเอาข้อมูลจริงๆมาฉะกันสิป้าสู่ Epic Games ฉะกับ Apple ว่าเอาอะไรมาตกก่อน ผลสุดท้ายนะครับมีการสู้กันอยู่เรื่อยมาในชั้นศาลนะ และผลสุดท้ายนะครับ Epic Games ที่ยื่นฟ้องต่อ Apple ในข้อหาผูกขาดทางการตลาด ผลก็คือ Epic Games ชนะศาลชี้ว่า Apple นั้นกฎบางข้อที่ขัดต่อการแข่งขันอยู่เหมือนกัน ศาลก็เลยสั่งให้ Apple เนี่ยเปลี่ยนแปลงนโยบายบางส่วน และนอกจากนี้แล้วครับทาง Fortnite เองก็ขอให้เอาเกมของ Fortnite เนี่ยเข้าไปอยู่ใน App Store เหมือนเดิม มีการทำสัญญาประกาศสงบศึกลงทั้งคู่ และหลังจากนั้นนะครับ Apple เองก็เอา Fortnite ไปลงใน iOS ได้ แต่ว่าไม่ใช่ทุกประเทศจ้าเฉพาะในอเมริกาและก็ยุโรปเท่านั้นที่โหลดได้ ส่วนบ้านเมืองอื่นก็ไปโหลดเอาจากในเว็บของ Fortnite เอานะครับ เพราะ 2 ภูมิภาคนี้นะครับได้รับความนิยมสูงมากๆ มีผู้เล่นระดับ100 ล้านคนเลยในแต่ละที่ ส่วน Google เจ้าพ่อ Play Store ก็เคยลบ Fortnite ออกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ สาเหตุก็คล้ายๆกันเลยแหละ ซื้อไอเทมจากหน้าเว็บของ Fortnite ถูกกว่า Google Play Store ก็ใครจะติดตั้ง Fortnite นะครับก็ติดตั้งได้ผ่าน APK จากหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นนะครับการเข้ามาของลิซ่านะครับไม่ใช่โปรโมทเกมเท่านั้น แต่เธอจะเข้ามาเป็นหอกระจายข่าวระดับจักรวาล จะทำให้คนรู้ว่ามีเกม Fortnite แล้วก็จะไปหาโหลดกันเอง หาวิธีโหลดกันเองแหละ ต่อให้มันจะโยนโหลดยากนิดนึงก็ต้องไปหาวิธีโหลดแหละ ผมก็หาวิธีโหลดอยู่เหมือนกัน <laughs> มันเหมือนกับว่าให้เธอนั้นมาเป็นทูตไกลๆเลยว่าฉันนะกลับมายืนได้บน iOS แล้วนะเพราะว่าลิซ่าเองก็ใช้ iPhone ไง แฟนๆรู้กันทั้งแผ่นดิน เดี๋ยวพวกเขาก็หาวิธีเล่นกันเองแหละ และเป้าหมายของปีนี้นะครับของเกม Fortnite เนี่ย โอ้โห ตั้งยอดขายไว้สูงมากนะครับ ปี 2025 นะครับ Epic Games ตั้งรายได้สูงถึง 6,000 ล้านเหรียญหรือ 1.9 แสนล้านบาทป๊อดสูเกมอีหยังวะขึ้นได้ไล่ได้สูงแถวะมาแบ่งเลยนะ <laughs> ดังนั้นแคมเปญต่างๆที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานกับ F1 ที่มีทีมดาวดังอย่าง Max Verstappen ที่ถ่ายรูปกับลิซ่านั่นแหละใน F1 รวมไปถึงการร่วมงานกับซิมสันและก็ Netflix K-pop Hunter คือมันมีที่มาที่ไปหมด แล้วก็ลิซ่าเองก็เช่นกันทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อการสร้างการรับรู้ และก็เพื่อยอดขายในอนาคตนั่นเอง Fortnite Festival Season 12 นะครับลิซ่าจะเป็น headliner เราจะได้เห็นอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเราจะได้เห็นคอนเสิร์ตลิซ่าในเกม มีเพลง F Up the World New Woman แล้วก็เพลง Rockstar และอย่างที่ 2 ก็คือมี skin ลิซ่าให้ซื้อพอได้อยากเสียตังค์ก็ซื้อโลดพอได้ตังค์อะไรก็ซื้อเลยซื้อเต็มให้มันจัดเต็ม character เลยโดย character ของลิซ่านะครับเราจะเห็นเป็นชุดเดียวกันกับในเพลง Rockstar ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเธอในประเทศไทยนี่แหละคือลิซ่าในร่างของแอนิเมชันเนี่ยมันจะมีความบวมโซเดียมเป็น Rockstar เวอร์ชันอูมามิอยู่ <laughs> ยิ่งตอนยิ้มนะป้าศูนย์น่ะเธอคือตึงโบแท้ผู้ใดไปเฮ็ดเธอใครผลิตโมดูลนี้ขึ้นมาโมเดลนี้ใครเป็นคนทำขึ้นมาคือเก่งน้องสันแท้ <laughs> ท่านี้นะอ้าเวียนหัวอ้าหมุนโชว์หมุนโชว์ <laughs> ร่าง Rockstar พอทนร่างวิกซี่นี่พอเลยป้าดสูคือเห็ดคักเห็ดเน่กับน้องสันแท้ <laughs> ผู้ใดมาแกงน้องสันวะนี่สะพายกระเป๋าแมวเต้นไปง่วงไปหรืออย่างไรแต่ใดๆก็คือนะเป็นเกม entertain เกมเนี้ยมันขึ้นชื่อเรื่องของสายฮาอยู่แล้ว มันก็จะมีความฮาในตัวละครอยู่ มันจะไม่ได้สวยแบบว่าเหมือนในที่เราเห็นใน PUBG นะ อันนั้นจะมีความสมจริงอลังการ เพราะว่าเป็นทำมิวสิกวิดีโอ แต่อันเนี้ยมันเป็นทำเพื่อ entertain เกมมันก็เป็นเกมที่มีความฮาอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นตัวละครมันจะมีความฮาฮาดึง character ที่สำคัญสำคัญมา ผมก็ว่ามันก็ฮาอยู่นะ <laughs> มันก็น่าเล่นอยู่ Fortnite Festival Season 12 เนี่ยนะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ใครสนใจก็ไปโหลดเกมมารอได้เลย แล้วเราก็ไปเจอกันใน Fortnite นะครับทุกคนครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ แล้วผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ